มาแล้ว
ดูสิ
ซื้ออะไรนะ
มาแล้ว
ไอ้
อะไรลูก
ไอ้ป๊าป๊า ไอ้อะไรนะที่นักบอลคอยเติมน้ำอ่ะมันก็ เอาน้ำอ่ะใช่ไหม
ใช่
ที่เป็น กดน้ำอ่ะ คล้ายๆอะ
มา ดูสิ
กายเอาหญ้าไปไว้ทางโน้นลูก เอาหลังไปไว้ทางโน้น เออเอาหน้าออกมานี่ นี่มันใกล้ <laughs> ใกล้ชุมชนไปหน่อย เออ เออ โอเคลูก
เรามีไม่ใช่เหรอไอ้
อะไรลูก
ป้าถึง
ชะแลงอะเหรอ
เอออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ทางโน้นอะ ขอบ ไม่ต้องอะลูก เดี๋ยว
รถอะไรมาส่งวะ
เตาจะพังเอา
เรื่อยๆไง
แค่เนี้ยไม้เฉยพอละ
เออ
น่าจะเป็นรถยนต์มั้ง ไม่รู้ต้องไปรับกรหรือเปล่า ไม้ทีการ ช่างกล
มาไวเนาะ
อืม
เดินทางคืนเดียว
หรือว่าเขาใส่ลังอยู่แล้ว
อืม พร้อมส่งเลย
เฮ้ย มันมีช่องรู
ต้องดูอะไร
นี่หรือเปล่า
โอเค ในหัวในหางอ่ะ ดีๆ กายยกไม้ออกสิลูกลากไม้ออก เออพอแล้ว
ติดไอ้มันติดนี่นะ
เบา
หอม
อืม ระวัง
ไอ้ช่วยกันให้ป๊าป๊าช่วยหา
นี่เอาไว้นี่
อย่าเพิ่ง เอาอีกก่อน
เกาะลังนั้นไม่ต้องทำพังนะจะได้เอาเศษอันเล็กอันน้อยเนี่ยใส่ไปในลังเลย
ไม่เอาไปทำปุ๋ย พี่จะเอาเผา
เดี๋ยวฉันจะเอาไปขาย
<laughs>
แต่ละคน คิดไม่เหมือนกันเลยมีคนไปเผาคนไปทำปุ๋ยคนจะเอาไปขาย
เก็บไว้ไหม เอาไปต้มเอา
ขายหมดทุกอย่างอะปวดเขิด
200 กว่าสองปีนี้เลยมั้ง
เขายังไปเก็บเนาะ นะแขก
นะ
เขายังไปเที่ยวเก็บเนาะ
อืมไม่รู้เลย
โอ้
ว้าว
อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ เนี่ย
เออนี่
ถังอบ
เอาไปต้มอ่ะต้มอะไรอ่ะให้ชาวบ้านกิน
เออไม่ใช่
กายไงลงไปในหม้อเลยต้ม
เอาไป เอา ตายแล้ว
เนี่ยกินเลี้ยง
เนื้อตุ๋น
Big party
ตัวทำตัว
ไปไปดู
ชุดใหญ่ขนาดนี้ เอาทีละอย่างนะคะ อันนี้ของแข็งใช่ป่ะ
นี่ไง
อ๋อ รู้แล้ว
เออ
ดูสภาพ
กรองแกง
เสียงแขน
กี่บาทเนี่ย
ลอง
อันนี้อะไร
อันนั้นอะไรมัน เอาอันนี้ออกก่อนกะลูก เอาอันนี้ออกจากลังก่อนกะ
เออ ไม้ตีกอล์ฟไกล
ไม่ แต่คล้ายๆไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม้ตีกอล์ฟเหรอ
ไม้ ตักซุป
ไม่ใช่ไม้
มาเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะก็คล้ายๆ
อืมหนา
อ๋อสองนิ้ว
โอเค อืม
มา
ฟังเสียงกับหู
แน่น ดีแล้ว
หมื่นกว่านี่หมื่นเท่าไหร่นะแขก
10,038
ใคร
เอาไม่ต่อเขามั่ง
ใครซื้ออันเนี้ย
ต่อ14,000
หืม
เขาลดราคาให้อยู่แล้ว
<laughs>
ไหนดูข้างหลังดี
ว้าว
อันนี้น่าจะเอาไว้บนนี้
โอ้ look it's look professional
อันนี้จะไว้อันนี้
ๆมันติดมากับพื้นอ่ะ
ฮะแขก look professional <laughs>
อันนี้มันจะใส่กับไฟนะ
ยกทั้งหม้อไหมป๊า
เออ มายกออกช่วยกันยกออกลูก
อย่างเงี้ยเอาออกไป
ไม่หมายถึงว่ายกนี่มันก็เอานั่นก็ออกแล้ว
ดูทั่ว
ไม่จะดูว่ารอบหม้อมันบุบหรือเปล่า เพราะว่าในรีวิวอ่ะมันบุบไง ขนส่งไม่ดีอะมันบุบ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 
กรุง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 รถสั่นนะ
เหล็กมันบุบ ไอ้นี่80นี่ใหญ่แล้วนะเธอจะเอา90ก่อนอ่ะ อ่ะช่วยไปยก
อืม อืม อ๋อนี่เปิดเข้า
อันนั้นมันครอบอยู่
โอเคโอเค
ยกหนึ่งสองสาม คุยกันด้วยนะ
สแตนเลส
เหมือนร้านขายหมูกระทะเลยอ่ะ
อืม
ร้านหมูกรอบอ่ะป้า ไซส์เดียวกันเลยเนาะ
ว้าว
ร้านหมูกรอบอ่ะ
หมาสองชั้น
เออ
<laughs>
อ่ะได้ สวย
อ้าว หลายชิ้นเนาะ
ห้าหรือเปล่า
อยู่ด้านบน
ก็ไม่แพงหรอก
ตอนแรกผมนึกว่าไอ้อะนะ
ทำเองก็ไม่ได้ <laughs>
อะไรจะทำเอง
ไม่แพงหรอกหมื่นปลาย14,000
ลดราคาแล้ว
อืม
ไหนว่าต้องการ
นี่ มาเห็น
นี่
มีรอยบุบอะไรหรือเปล่า
อืม
นี่นี่นี่เพิ่งออกเสร็จแล้วมั้งนี่
แล้วอันนี้ไม่มีฝาเหรอ
ฮะ
ไม่มีฝาเหรอ
ฮะ
นี่
อ๋อ อืม
แต่ทำไมต้องทำมันตรงกลาง เกี่ยวนี่ ตรงนี้
อันนี้ชั้นข้างล่างเหรอ
เกี่ยวอะไร ฮะ
นี้ด้านล่างเป็นอะไรที่เปิดแก๊ส ตรงกลางน่าจะให้ดูพวกเนื้อที่ปลาทำเนี่ย
โห คนลงไปอบได้เลยนะเนี่ย
อบให้
ซาวน่า
ใช่ไหม
สาวหน้า
คนลงไปอยู่ได้เลยนะ
อบซาวน่า
อันนี้น่าจะเป็นนะที่ปล่อยควันนะให้เรา
เออ
<coughs> มันมีที่แขวนเหรอลูก
มีไม้เกี่ยวมี
นี่อ่ะ
นี่ไง
อ๋อไอ้นี่ไงที่เขาแขวนเนื้อ
อ๋อ นี่ก็อบได้ทุกอย่างเนาะ
หมูหมาไก่ไก่ได้หมดอะแม่
หมูเห็ดเป็ดไก่เออ
ได้หมดทุกสิ่ง
คน
หมูกรอบ
อย่าง
ผม
เออ
อบไอ้ไก่ยังได้
<laughs> ปากไม่ดี
ว้า สาวหน้า
ไว้ซาวน่า
อ๋อ
โอ้มันสูงกว่าเธออีกนะเนี่ย
ไง โอ้ยสูงว่ะ
อันนี้ ไอ้สับน้ำมัน
น้ำมันเรือไหนน้ำ
ด้านล่างเหรอ
นี่แบบอะไรตัว
อันนั้นน้ำมันหรือเปล่า
เออน้ำมันที่
มันมีที่ไหลน้ำมันกับน้ำเปล่า
เหมือนน้ำทิ้งอ่ะเหมือนท่อน้ำทิ้งอ่ะใช่ไหม
นี่ทอดน้ำทิ้งกัน
อะไรระวังบาดมือ
นี่สับเดี๋ยวน้ำมันออกอ่ะ
เออมันมีน้ำมันออกกับน้ำอ่ะมันจะแยกส่วนกัน
น้ำมันออก แล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้น้ำมันออก
ไม่รู้ต้องไปดูอีกที
น้ำมันอ่ะน้ำมันจะทอดน้ำใสมันอยู่ออกมาข้างล่าง
แล้วเนี่ย
มันแล้วเปิดข้างล่าง นี่กับแก๊สลูก
เอาที่เสียบแก๊ส
เออสายไฟ
เฮ้ย
ใช่ไหม
แล้วอันนั้นใส่ตรงไหนลูก
นะ
ใส่ข้างล่าง
ข้างบนอ่ะ อ๋อ
อันนั้นที่วางเลยแม่ที่วางเตา
อ๋อ
เขาไม่ได้ให้เตามาใช่ไหมเตาแถมอ่ะ
ไม่มี
อันนี้หรือว่าอันนี้วะไม่ใช่ อันนี้ที่ครอบไฟฟ้าใช่ไหม
อันนั้น อันที่ครอบที่ครอบไฟ นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่
โอ้เหล็กนี่ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
เดี๋ยว
หัวแก๊ส
อ๋ออันนี้ต้องใส่อันนี้นะไอ้เหล็กอันเนี้ย
ที่ครอบ อันนี้หรือเปล่าที่เขาแถมอ่ะ
นี่ใส่
ไม่ใช่
อันนี้ใส่ตรงนี้
ไม่เวลาเธออบอ่ะเธอไม่ต้องใส่เธอใส่อันนี้ด้วยเหรอ
ใส่เนี่ย
อ๋อ
ดูดิ
ฉันนึกว่าเธออบแบบนี้
เออ
เราต้องหาที่วางฝามัน
อันนี้ออกแล้วก็ใส่อันนี้ก็
หาที่
สมมติว่า
ที่วางฝา
ต้องเอาตะปูตัวใหญ่วาง
ถูกไหม สมมติว่าจะเอาเตาอบเตานะ มาวางนี่เลย
อบเตา
ผ่าน
อ๋อ
ตองโล
เตาอั้งโล่
อ๋อ นี่ใช้ได้สองระบบใช่ไหม
เออ
แต่นี่มันสนิทเนาะ
กินเลย
ฮะ
มันค่อยสนิทเลย
ไอ้มัน
มันเบี้ยว
เหล็ก